ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันโตโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขียวไต่งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันโตโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว